สวัสดีครับพี่ๆน้องๆผู้มีใจรัก ทางด้านเกษตร และกำลังกำลังสิเริ่มต้น เฮ็ดหยังสักอย่าง บางครั้งบางทีอาจสิ เป็นไอเดียตอบโจทย์ให้พี่ๆน้องๆได้ครับ ตัวนี้ผมเฮ็ดโครงสร้าง ซุ้มเฟืองฟ้าครับทั้งที่ต้นทุน แทบบ่มีสักบาทเลยครับ ถ้าจะมีก็ต้องก็ซื้อไอ้ เบี้ยไอ้ต้นเฟื่องฟ้านะครับ คือ แต่ก่อนๆก็ส่วนมากผมก็มักเป็นคนมักมาแก้ไขปัญหานะครับ ว่าแต่ก่อนน่ะ กกเฟื่องฟ้า ประมาณสามต้นเนี่ย คือมันนอนขี้ดินนะครับ เวลาทางไปทางมาเที่ยวทางมันหกนะครับมันจะเป็นอุ้มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ ผมก็เลยมาแกะโจทย์ว่าเอ้า อยากให้มัน มันมีประโยชน์หลายกว่านะและก็บ่ต้อง กีดขวางผู้ใดอีกนะครับ ผมก็เลยมาคิดว่าเออน่าจะ เฮ็ดเป็นซุ้มมึงเนาะ โดยที่บ่ต้องไป ลงทุนสูงมากเกินไปคือบ่ต้องหาเสาปูนเสาไม้แก้นแล้วก็เอาเหล็กไวเมตรมาปูเทงนะครับ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจก็เลยมา มาตั้งโจทย์ไว้เออแต่ก่อนที่แรกๆผมก็เริ่มเอาไม้มาซักก่อนนะครับการเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงแขนงเนี่ยนะครับ เสียบลักตรงขึ้น เขาก็มัดมัดขึ้นให้มันสูงไปเรื่อยๆครับ และโซนทางเท่งเขาก็เฮ็ดเป็นโค้งสี่เหลี่ยมไว้ครับ โซนเออ รองน้ำหนักผมก็ใช้ สิ่งของเหลือใช้กับมันก็เป็นไอ้ เป็น มันนัดเพื่องนะครับแล้วผมก็ มาทัก เป็น เป็นตะข่ายครับ เป็นตะข่ายรองน้ำหนัก จุดนี้หาผม มาเริ่มลงเฮ็ดนะ ประมาณปี ประมาณสองเดือนแล้วครับปีสองเดือนแล้วครับ เพื่อบังคับให้โครงสร้างมันขึ้นได้นะครับเพราะตอนนี้ก็เพิ่งมาแกะแบบมือนี้ครับแกะแบบเสาไม้ออก เนี่ยแบบไม้แบบไม้ค้ำข้างมานะครับคือเขาเคยบอกเออไอ้ แขนงเนี่ยมันเริ่ม มี ความแข็งแรงพอสิรับ น้ำหนักได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นมะขามแปรครับ คือบ่อยากให้เฮ็ดมันเป็นคือกบขามแปรเพราะบันได เพราะว่าจุดเด่นของกบขามแปรฮะ ใบหนาให้ห่มหลาย แต่ปัญหาก็หลายครับเพราะว่าพวกนี้มันสิ อันนั้นครับมันมีหนาม เวลามันใหญ่มันสิบ่มีไผอยากขึ้นไปดูแลรักษานะผมเลยพยายามอยากบังคับจุดออกมาอยู่ พื้นที่ ที่เฉพาะ เพราะว่าถ้าเอามาฟังทาง ทางไอ้ทางพี่กับบ่ได้ครับเพราะว่าเครื่องของพวกนี้ก็เริ่มสิใหญ่แล้วครับพวกกกเงาะกกมะ สีดากก มักป่างนะครับมันกำลังสิใหญ่แล้วมันสิยะแสงเดียวผมเลยเออ ไปอยู่ทิศทางที่มันอยู่ไกลสะเสีย ทางใต้อนาคตกับผมก็ว่าไอ้สิเฮ็ดไอ้ ระเบียงออกมา มันเป็นโปรโปรเจกต์ข้างหน้าครับระเบียงออกมาให้ ไอ้ คุณครูอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเป็นพวกนั่งชิลๆฟิชชิ่งนะครับหาหมู่มาสังสรรค์เพราะว่าเพิ่นก็เกษียณแล้วนะครับ ผมก็แวะมาเล่นผมก็เห็นปัญหาผมก็อยากแก้นะครับ บางครั้งบางทีถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามขอบคุณครับ